นั่นท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวเยอะเนาะ
แต่มันไปเรียนอยู่
ห้องสอนแม่ห้องสอนแม่พิว
เยอะค่ะโอ้ไม่มีตังค์อย่างเดียวเนี่ย
Let's go.
ไอโบไอเขาเรียกอะไรวะ ปานแม่พิวใช่ไหม ที่อยากไปเที่ยวมากเลย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
แม่พิว
ไม่พิวคือ
ปานแม่พิวเปล่าที่ท่องเที่ยวนะที่เคยเห็นคลิปหนึ่ง
ไม่พิวอะไรมีแต่แม่กำปอง
แม่กำปองอยู่ที่ไหนวะ
อ่ะแม่กำปอง แม่กำปองหรือแม่พิวแม่พิวนี่อะไรอ๋อ
เชียงใหม่อะถ้ามาเชียงใหม่ต้องไปแม่กำปอง
เออแม่พิว แม่กำปองแม่พิวนี่ซอยบ้านกูนี่ <laughs> ไก่บ้านกูนี่พี่จำผิด
เดินออกหน้าบ้าน
Let's go. Let's
อะไรกันกู
โอ้โห
อุ้ยสองตี
แล้วมันลงถึงก่อนด้วยปัญหาก็คือ
กูไม่ได้งานสองตี
มันลงถึงก่อน ที่กูตาย
เฮ้ย มัน กูก็ตาย กูตายหลายตีจัด ช่วยด้วย เร็ว ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เนี่ย
มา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 ไปไป จับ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  หมดแล้ว
เจ็บด้วยนะ
Please recall me.
มึงก็เชียม
เจ็บได้นะเฮ้ย
เอาเลยไปเถอะมาวิ่ง มา สั่งเลยโบสั่งเดี๋ยวมองสั่ง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย บัดเวียเต็มหมูโจล
เฮ้ยหน้ากู
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงเครื่องซักผ้าดังเกิน
มึงไม่ต้องกลัว
โอ้นั่นไง ไอ้เหี้ยมึงอย่าไปทุบแม่งทุบผ้าดิไอ้เหี้ย
ไอ้โบเรียกหมอดิช่วยด้วยดิ หมอช่วยด้วย
โอ้ยเอ้ยกูตายแล้วเนี่ย นี่
ไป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  มันมา
แม่งทีมกูเก่งยังวะ
ด้วย เฮียมันกดดันไอ้โบมันกดดันไอ้หมอกอะ
สัญญาณรถเมื่อกี้โอ้โห
ขึ้นรถจะไม่ถูกแล้วนี่
มึงโง่ต้องไปเร็วๆไปเลย
ยานรถตายเลย
กระสุน
ไอ้ควายมึงทำเหี้ยไปชุบทางขวาเลย
โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงนี้
ขวานั่นขวาขวาไปขวานั่นแหละไปเอาคืนมัน
เย็ดเก้ผีทีมกู
หมอใส่
อยู่หน้ากูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยมึง
หยอก
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
มึงไปคนเดียว
ก็บอกให้ลงมานี้ ไอ้เหี้ยเครื่องซักผ้านี่ทุบแม่งเลยไอ้เหี้ยกูเองเสียเหี้ยอะไรวะ
เอาไปไม่ถึง
มันทะเลาะกับเพื่อนตั้งมา
อย่า
หน้า
กูไม่รู้
ใจร้อน
ใจเย็นหน่อยใจร้อน
กูเองก็ อยู่สักทีเถอะเหี้ย
ใจเย็นโบใจเย็น
น่าลำไอ้หมอกยิงก่อน
มึง
มึงยิงเหี้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยมาเอ้ยไม่รอดหรอกมาไม่รอดหรอก
Marked a location.
ควายไอ้เหี้ยนี่
เย็ดเก้ไป
อยู่ กับมึงนั่นแหละสริน
ยำนี้ฮะ
กินสริน
สไล
เขาถามว่าเองอยู่สุรินทร์เปล่า
สไลคือ
เองไม่สุรินทร์เอง
สไลหนึ่ง
อยู่เชียงรายป่ะโบ อยู่ไหนปะ
ผมแม่ฮ่องสอน
เชียงรายบ้าเชียงใหม่
โอ้ยเชียงใหม่สัตว์
โบเป็นคนแม่ฮ่องสอน
จำสิ แม่ฮ่องสอนเฮ้ยนักท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวเยอะเนาะ
แต่มันไปเรียนอยู่เชียง
ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอน
เยอะ
ต
แม่พิว
ค่ะโอ้ไม่มีตังค์อย่างเดียวเนี่ย
let's go
ไอโบไอเขาเรียกอะไรวะ ปานแม่พิวใช่ไหม อยากไปเที่ยวมากเลย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
แม่พิว
ไม่พิวคือ
ปานแม่พิวเปล่าที่ท่องเที่ยวนะที่เคยเห็นคลิปหนึ่ง
ไม่พิวอะไรมีแต่แม่กำปอง
แม่กำปองอยู่ที่ไหนวะ
อ่ะแม่กำปอง แม่กำปองหรือแม่พิวแม่พิวนี่แหละอ๋อ
เชียงใหม่อะถ้ามาเชียงใหม่ต้องไปแม่กำปอง
เออแม่พิว แม่กำปองแม่พิวนี่ซอยบ้านกูนี่ <laughs> ไก่บ้านกูนี่พี่จำผิด
เดินออกหน้าบ้าน
Let's go let's go.
อะไรกันกูวะ กูลง งงมุดตึบเลย โอ้โห
ไอหมอกกินไก่ไปตอนหนึ่งเอาเหนื่อยชิบหายเลย
ต้องมีแต่แม่กำปอง
เหรอ
นี่ไปเอาแม่พิวแม่พิวแม่งอยู่บ้านตัวเอง
<laughs> โบน้ำมั่วละ
ซอยแม่พิวมันอยู่ข้างบ้านนี่ไงเออซอยข้างซอยเอง
กูก็ว่าแม่พิวมันที่ไหนวะ
เอา เอา รีบใบใจเนี่ยนี่อะโบอะหมอก
มันเจ๋งបើចេញ វាឡើង
รีบไปกินใจกี่
បើចេញវាឡើងប្រាប់យើងថាកើតភូមិចេញបាទនេះគេមិនចេញគ
โอเคใจเนี่ย
ីចុចទៅលេងអានេះបងលេងលេងឆិតណោ
อ๋อ
ต้องหน่อยต้องหน่อย
แม่พิว
ต้องหน่อย
มาก็ทางมาสกัล
คือจำผิดแม่พิว
สกัลเจริญบอลได้ทำแม่พิวนี่นาบาบันมันสกัลวะ
เบอร์สามไปไหน
เด็กดี
ไอ้เชี่ยแม่งน่ารำคาญว่ะเสียงเครื่องซักผ้านี่
เฮ้ย
แม่งเลยวะ
มีโบมี
เออไม่ต้องกลัวมากับใครดูก่อน
โอ้โห
โอ้ยสองตี
แล้วมันลงถึงก่อนด้วยปัญหาที่กู
กูไม่ได้งานสองตี
มันลงถึง ที่กูตาย
เฮ้ย มัน กูก็ตาย กูตายหลายตีจัด ช่วยด้วย เร็ว ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ใครลงวะใครลงวะ
ไอโบมีปืนปะอยู่ข้างตัวเรามี มองเข้าปืนมองเข้าปืนมองเข้าปืน
บนได้โจ้เราต้องเมนดีพีเมนดีพีเออ
เออได้ เออเจอ
เปลี่ยนเปลี่ยน
มา ไปจับ หมดแล้ว
เฮ้ย เจ็บเลยนะ
Please recall me.
ก็เชียม
เจ็บเลยนะเฮ้ย
เอาเลยไปเถอะมาวิ่ง มา ตามเลยมาโบตามมองตาม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย บัดเวียเต็มหมูโจล
เฮ้ยหน้ากู
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงเครื่องซักผ้าดังเกิน
มึงไม่ต้องกลัว
โอ้นั่นไง ไอ้เหี้ยมึงอย่าไปทุบแม่งเครื่องซักผ้าดิไอ้เหี้ย
ไอ้โบเรียกหมอดิช่วยด้วยดิ หมอช่วยด้วย
โอ้ยเอ้ยกูตายแล้วเนี่ย จริงวันนี้
เออกูไปจับแล้วไปฉุบแล้ว
Watch out!
กูไม่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันฟังเสียงไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยคุณ
ให้
ไปชุบเลย หนีดิไอ้หมอมึงวิ่งมาทำไมตรงนี้มึงก็ตายห่าดิ
เออ
หนีแน่
ตรงนี้มีตัวหนึ่งข้างหน้ากูมีตัวหนึ่ง
รถมีรถมีรถอยู่มีรถอยู่
ไอ้หมอมึงหนีไป
รถอยู่ข้างหลังน่ะ
Marked a location.
หนีเลยหนีไปนั่นแหละ
ก็พูดไทยได้เลยว่ะ
ไอ้สอนให้มึงวิ่งแบบนี้วะมึงไต่สลิงไปดิสลิงเนี่ย
นึกว่าพูดไทยไม่ได้
เออ
มาแล้วมาแล้วขวามือ
เอากูตายเฮีย
ไปรีบหนีไอ้หมอมึงหนี
อ้าว
หนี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 แล้ววิ่งดิ
ไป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  มันมา
แม่งทีมกูเก่งยังวะ
ด้วย เฮียมันกดดันไอ้โบมันกดดันไอ้หมอกอะ
สัญญาณรถเมื่อกี้โอ้โห
ขึ้นรถจะไม่ถูกแล้วนี่
มึงโง่ต้องไป
ยานรถตายเลย
เร็วๆ
ทีมกูเก่งยังวะ
นี่มึงไปนี่
ตรงนี้แหละจุดตรงนี้เลย
มึงขับดีๆดิเฮ้ยตาย
ยึกยักดิยึกยักยึก
เข้า
แน่
ยักยึกยักยึกยัก
หัวเลยเข้าหัวสักนัดดิ
ยึกยักมึงทำไมมึงขับตรงๆอย่างนี้โอ้กระสุนแม่ง
เดี๋ยวเอาคืนจุดตรงนั้นเลย
โดนไปเลย
กระสุน
ไอ้ควายมึงขับเหี้ยไปชุบทางขวาเลย
โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงนี้
ขวานั่นขวาขวาไปขวานั่นแหละไปเอาคืนมัน
เย็ดเก้ผีทีมกูเก่งยังวะ
มึงขับเหี้ยอะไรมึงโง่มันน่าจะไปตั้งแต่เมื่อกี้ละมีคนด้วยไอ้เหี้ย
ไม่มี
I'm recalling a teammate.
แม่งผีทีมกูโคตรเหี้ยนเลย
ไปตรงไหนดีวะ
เดี๋ยวไปเอามันคืน
ใครอยู่ทางขวากูวะ
Thanks.
สวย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 จะเอาคืนเลย เดี๋ยวเอามันคืนเลย
เอาคืนเร็ว เออไปดิ
เอาคืนนะ รอดูรอดูมันเหลือตัวเดียวเองสองตัวเนี่ย
<laughs> ไม่เหลือตัวเดียวอะไรทั้งนั้นเลยเมื่อกี้มันยิง เย็ดเก้ผีโคตรเหี้ยนเลยทีมกูได้ตาย
มันกากไง
ว่าตายแล้วเก่งยังวะ ไม่รู้มันมากดดัน
ไอ้โบ
ยิงบอทยังยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้
กดดัน
ไอ้โบ
ไปหน้ากู
ไอ้โบเองเว้ยหมอเสิร์ชป่ะโบ หมอเสิร์ช
อยู่หน้ากูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยมึง
หยอก
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย กูกองอาจ
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
มันอยู่บนหัวกูเนี่ยช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
แล้วยาก็ไม่มี
มึงไหนมึงอยู่ไหน โอเคไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
มึงไปคนเดียว
ก็บอกให้ลงมานี้ ไอ้เหี้ยเครื่องซักผ้านี่ทุบแม่งเลยไอ้เหี้ยกูเองเสียเหี้ยอะไรวะ
เอาไปไม่ถึง
มันทะเลาะกับเพื่อนตั้งมา
อย่า
ได้
ไม่รู้
ใจร้อน
ใจเย็นอย่าใจร้อน
เวแล้ว อยู่สักทีเถอะเหี้ย
ใจเย็นโบใจเย็น
น่ารำคาญที่อ้างนั่น
มึงสอบติดครูได้ยังไงวะไอ้โบ
เออ
ชอบที่เหี้ยอะไรไม่ได้ชอบ
แต่กูไม่รู้กูไม่ให้ไปเรียนกับมึงหรอก
เคมันใจร้อนใช่ไหมเลย เป็นครูเลย
แม่งน่ารำคาญไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยโดนเต็มเลย
ไปแล้ว โดนสไนยิง เดี๋ยวผมจะไปฟรีชีพ
ไอ้บงไปไหนเอ้ยมองอยู่ไหนวะมอง
ผมจะอยู่ข้างหลัง
โปรมาเนี่ย โปรนี่ไอ้ทำไมไทยเองโปรตุ โม มองมาลีเตรมองมาเตร
เข้าไปแล้วมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไอ้หมอมึงทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
อะไรอันนั้นนี่อยู่เลยไปเอ้า เลยใบทอยเอ้าเลยใบทอยตีเนาะเนาะ
เฮ้ยขวาดขึ้นรถไอ้จับไฟพนมมู
กูตาย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาแล้วรถมาแล้วไอ้หมอกยิงก่อน มึงยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
อู้ยมองเลยไม่รอดหรอกมองไม่รอดหรอก
ควายไอ้เหี้ยนี่
เหี้ยแม่งคิตตี้วะ
โง่ควายตายซะ
กูยิง มันโดนทำไม
นี่มันเล่นลูกซอง
เต็ม อยู่เต็มที่
ตายมากอย่างนี้
มีกี่ตัววะ
ต้องลงยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยกูยิง กูไม่มีสมาธิเล่นแล้วพวกมึงนี่
บงวง ตะกบาลมากระดง อาโบเองนึงโบโอยไหมอาโบเองทุบโอยไหม อาโบนะโบ
คิงบอก คิงบอก
โบโบ อาโบ อาโบ เฮ้ย30,000 กว่าบาทเว้ย
เลย
เองทุบโอยไหม มึงจะทุบอะไรเมื่อกี้ ฮะ
เครื่องซักผ้านะ
อ๋อเครื่องซักผ้าเหรอ บอกกี่เซย บอกกี่เซยอะโบ
ก็ไปกดดันให้กูไปเล่นตรงนั้นกูก็ตาย
ชอบตามราจิ
โดดได้โดดได้โดดดิโดดดิ
เอากูตามราตามใครเอาเดี๋ยว
ทำไมเบอร์สามไปไหนแล้ว
เอา เบอร์สาม
เอ้ยบน
หมอกโดดยังโดดเร็วเหรอ
ว้ายเหี้ยพวกมึงไม่มากูหนีแล้วไอ้เหี้ย
จะ จับชุบมันนะโบ
เออ นี่ใช่ นี่มือเตร
แล้วทำไม
เออตัวเตร
อะไรเนี่ยก็บอกให้โดด
ตีลังกาอย่างนั้น
เดี๋ยวค่อยประดับตามของไป ตีกันใหญ่เลยเร็วๆมาเร็ว
มาเร็วๆบ้าอะไรกูมีแต่สโคป
กูมีแต่สกู
แจ้ง
เอาสโคปไม่เอาไปทุบหัวมัน
เล่นเกมไปก่อนสโคป
กูยังเคยต่อยล้มมาแล้วมึงไม่เห็นหรอกจำไม่ได้ที่กูต่อยล้มมา มันมีเอเค
มีไหม
บ้ามันไอ้นี่หรอกมันโดนกระสุนกูด้วยตัวนั้นน่ะถ้ามันไม่โดนกระสุนกูมันก็ตายอ่ะ
ไม่ตาย ต่อยมาตั้งนาน
หลายนัดแต่ตัวนั้นน่ะมึงตายทีหลัง
กูต่อยก่อนเว้ย
ไม่มีปืนดอกสักกระบอก
เดี๋ยวฟาร์มปืนก่อนเดี๋ยวกูดักมานี่
ดอกเป็น
I got supplies.
กด B ได้ไหมเนี่ย เออมันนะ กด B บ้านโบเวกเตอร์ B หรือกด B จด B นะจด B จดปุ่ม B
JB อีกที
เกิดคุยลิงอันนี้ใส่ อะไรใส่วะเกมใส่ PB กด
ดึงเชิงไว้ดึงเชิงไว้
กันปีก็บอก ปืนคู่ปืนคู่
อ๋อ เออ
มีข้าวขนมตายแน่
เจอละ
เวกเตอร์กากจังวะ
โอ้
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เชี่ยอะไรกูอยู่ตั้งไกล
มึงอยู่ 100 เมตรเอง
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ศพกูอะ ตัวเดียวตัวเดียวมันมีตัวเดียวมันจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยเวกเตอร์กระสุน
โบยิงขนมโบยิงขนม
เออนั่นแหละมันนอนอยู่น่ะ
I'm recalling a teammate.
ตาย
ได้ยัง เออโอเค
ตายแล้ว
Thanks.
ใครชุบวะ
เพื่อนชุบเออก็ดีนะ
ตาย
ปล่อย ปล่อยไว้คนหนึ่ง เตรียมเต้นเป็นข้ามหมูดิอ๋อเต้นเป็นข้ามหมูดิ
มีตัวเดียวนี่หว่าไอ้เชี่ย
มันเหลือตัวเดียวหรือเปล่า
เมื่อกี้ได้ยิน
โบนายิงไม่ได้ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
มีที่บนเขาอย่างนี้
โบจะไปไหน
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมอยู่ดีๆเลือดกูลดอ่ะ
นี่ไง
จีรถเชน ไม่ใช่ดิเมื่อกี้อยู่ดีๆเลือดกูลด
Watch out!
อยู่ข้างล่างนะเมื่อกี้ บนเขาก็มี
อะไรคืออยู่ดีๆเลือดลด
ถอยแล้ววะ
แล้วโบนาอยู่ไหนวะนะ
นี่อยู่ฝั่งนี้เลย
เฮ้ย
ไม่มีรถแล้วเดี๋ยวไป
ไอ้ชนะมีไหนวะ
ช่วยด้วย
ชนะมีไหนวะหาไม่เจอเลย
Watch out!
เอ้า ศูนย์กระสังอะไรก็ไม่มีเว้ย ไปซื้ออะไรหมดมา
เฮ้ย
โอ้ลืมเปิดใหม่
เฮ้ยมันจะตายแล้วช่วยด้วยเฮ้ย
มาสี่มานี่ก่อนเพื่อน
เฮีย
เออไปแล้วไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เริ่มเปิดใหม่
มันกำลังลง
มาเร็วเร็วเร
โบช่วยทันป่ะได้ไหมได้ไหม
็วสวยมัน
ไม่ใช่
โอ้ไม่ทัน
โบได้ไหมเอา
ก่อน โบนะ
ตั้มอีก
ไม่ทันไม่ทัน
ดึงก่อนดึงก่อน
เฮ้ยเจอละ
ไอ้เหี้ยกูช่วยตัวเองก็ได้วะ
อุ้ย เลือดอยู่ไหนเลือดอะบอสี่ บอสองช่วยกัน
ยัดเคไม่มีใครช่วยกูเลยกูโดนดักยิง โบนาอย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมา
เอ๊ะไปไหนวะ
มันอยู่เป็นตี้เลยตรงนั้น
สองหนึ่ง
สวย อือหือสวยบอสี่บอสี่จบก่อนเพื่อน
ตายไหมเนี่ยเชี่ย
ระวัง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  วันหนึ่งวันหนึ่งเดี๋ยวนั่นแหละวันหนึ่งโอ้
มันมี อุ้ยอุ้ยอันนี้ตรงนี้
ยแก้ว
Watch out!
ตรงนี้นี่
I'm recalling a teammate.
สองตัวเลย
กูหันไปเจอบอดพอดีเลยเอ้า
โอ้นอนทั้งนั้นเลยอ่ะ
Thanks.
โอ้ย
โอ้
ไปเดี๋ยว
เชี่ยเจอ
เดี๋ยวไปเอาคืน
ชุบโบนาหน่อยชุบโบนาหน่อย
บอดหันไปเจอบอด
ชุบโบนาหน่อย
ไอ้เหี้ยมันนอนเลยยิงนอน
ชุบเลยชุบเลยไอ้โบชุบเลยโบชุบนั่นเลยไม่ต้องมาไม่ต้องมา
มันชอบนอนเลย
ไม่ต้องวิ่งไป
เดี๋ยวเอาคืน
เยอะมาก
โบชุบชุบด้วยโบชุบด้วย ก็ยิงออกไปซองหน่อยนะ
เดี๋ยวมันจะมีคน ไม่มีสโมกเนี่ยเดี๋ยวคนจะมาแล้วเนี่ย
I'm recalling a teammate. Thanks.
เชี่ยใครอยู่ตรงกูวะ
เนี่ย นะคนจริงมาแล้ว
ยิงนกไปซองแล้วเมื่อกี้แต่มันไอ้นี่หรือเปล่า
โบนาโบนาจมรุกมัดจมรุกมัดจมรุกมัดบ้าน
นี่ระเบิดเลย เฮ้ยกระวงนี่นะวะ
กันนะหรือ จมอยู่บ้าน
โอ้ไม่นกปีอันนี้ไหม เฮ้ยกระวงดีวะ
ผมจะกลัววงยัง ใหญ่อยู่
ไอ้ที่หลังตายหมดยังวะไม่เห็นเข้ามาทางนี้เลย
มันจะหมดได้ยังไงวะมันรุมยิงระเบิดก็ระเบิดเลยเมื่อกี้
ไม่เห็นมันเข้ามาทางนี้นะ
ยัดไม่ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไอ้พวกหาที่ยืนดู
<laughs> เอ้ยเอ้ยมีคนขับรถผ่าน ไอ้โบโบไปแล้วโบ
อย่าเหยียบกูพอแล้ว
ไม่จอดมันไปแล้ว
I need a mag.
เฮ้ยจอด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 
เฮ้ยบอลระเบิดอะ บักขึ้นไปจากมาเลยเป็นเลย
ตัวสมัยนะระวังนะ
โอ้ยเกือบออก
เอ้า
เกือบออกมาออกโอ้ยิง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 
หมอกโดนทีแล้ว
นี่กูโดนใครยิง มึงยิงอะไรอะ เบอร์สามมันน็อกแล้วขึ้นไปเลยเบอร์สาม
หนักแล้วเหรอ
แต่เบอร์สามมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เนื้อตราเนื้อตรา
ไอ้ยังคนละที่ว่ะ
อ๋อ
โรตี้
เอ้ยสมกนากี่โมง
เบอร์สามซ้าย
โมเบีย
เออสโมกเบียร์สโมกเบียร์ไปชุบ
เฮ้ยสมกรา
มาไปน็อก
เออ
เบอร์สามมันโดน ซ้ำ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 ไปเทมึงเงบ มาไปโจยเงบ
มันไปแล้วเบอร์หนึ่งมาไอ้โบนะ โบนะขึ้นรถ
เออมาขึ้นรถ มาเอารถมา ไป
โอ้ไม่มีเลือดเลย
มอไซค์มอไซค์ครับ
เฮ้ยมีตีนด้วย
ออมขวาสุดเลยออมขวาสุดเลยไปเล่น หลังเล่นข่าวนี้ก็ได้
Marked a location.
ก็ตายไอ้โบกับรถไฟ
เข้านอกวงเลยหน่อย โบเล่นข่าวก่อนก็ได้ เข้าซ้ายมือนะโบ
วันไหนจะขึ้นไปโดนยิง <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้
อุ้ยมี โบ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  โบ
สวยสวยเบอร์สี่เบอร์สี่เนี่ยเบอร์สี่เบอร์สี่เร็ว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 เบอร์สี่น็อกเร็ว
กูยิงดัก ยิง
เร็ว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 
ยิง ยิงดัก
เร็ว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 โอ้ยรอดรอดรอดเร็วเร็ว
เงียบเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
อยู่ทันอยู่ทันอยู่ เงียบก่อน
เอาไม่เงียบกูไม่ชุบ
เวลามึงชุบมึงบอกให้เขาเงียบ เวลามึงชุบ
เวลามันตายนะโอ้โห
ขอยาด้วย
เออ
ขอยาด้วยขอยาด้วยไม่มียา
เวลามันนอกมา
ไม่มีไม่มีไปเก็บเอา
นู่นยาหนึ่งซ้อมยมหนึ่งสับ ปลังเมียน โอ้แม่งกูยิงดักเฮ้ย ตายมัน ดิเออ
Watch out!
โมนายิงดักจนกระสุนหมดอะเมื่อกี้ดูดิ
ไอ้ พวก <laughs> อยากจะเล่นไงเมื่อกี้ให้ในโบมันอยู่มันยืนข้างล่างเลยไง
พี่ไอ้คุณอย่าหวังพึ่งไอ้โบมันหวังว่ามันช่วยใครไม่ได้ทั้งนั้นเลยมันไม่ช่วยใครทั้งนั้นเลย
เออ
ไม่ช่วยอะไรกูเนี่ยยิงเมื่อกี้
เออโบมันเอาตัวรอด
มันยิงตอนเมื่อศัตรูตายแล้วตอนนั้นเลย
เก็บยามาเยอะๆหน่อย
เออ
มิดตายแล้วตอนนั้นอ่ะเพื่อนตายแล้วมันถึงจะยิง
<laughs> เวลาเขาบอกให้ช่วยเงียบเงียบเงียบ
เมื่อกี้กูยิงหนูกูสเปรย์ติดหินหมดแล้วไม่เห็นเหรอ มันอยู่หลังหินไงมันไม่ออกมาไงพอกู reload กระสุนปุ๊บบนนานอกเลยเยี่ยมเลย
มันยืนอยู่กับโบนาตั้งนาน ไอ้ตา
มันอยู่หลังหิน
ไอ้โบก็ยิงดักโบนาก็ยิงดักแม่งต่างคนต่างยิงดักจนกระสุนหมดอ่ะคิดดู
เออ ยิงดักมา ก็ลองไง อยากจะเล่นเนี่ยอย่าเล่นกับงูมันไม่ใช่หรอกเอ้ยเฮ้ยเอาติด top 10เลยวะ เออแล้วนึกน้องบ้าน
ว่า บ้านเข้าไอ้วงเข้าไอ้บ้านเวนนี่เลย
เออ
กูไม่เคยรอดมาเขาตรงนี้ทีไรไม่เคยรอดทุกทีอะ
มันบิดอะ เจ้ายืนสันยืนเจ้า
ครบหน่อยครบหน่อย
มันไม่มีระเบิดมันไม่มีระเบิดมันไม่มีมันปาแล้ว เออนั่นแหละไฟเผาแม่ง ไฟไหม้แม่มึง
ตีเอาสี่
เอาไฟไหม้ตาย
ตาย
เอ้า โดนไฟตายแล้วนี่
แล้วไฟไหม้ตาย
เลอะเลอะ
ไม่ยอมหนีด้วย
เออเออเออ
โอ้โหเยอะเลย
Watch out!
ซ้ายมีไอ้ตรงพนม
ภูเขาภูเขา
เลยใบเคยยัดเออจะหลับพนมนู่นนู่นหายนู่นหายนู่นนู่น
Watch out!
เคย
นู่นนู่น
เขาต้องเลือกสี่ทางซ้ายเลือกสาม
เอออันนู้นหายบัญนอก้
โอ
โบมายิง
อยู่ชอบหัวกูเลย
มาดักมัน
ดักอะไรบูต้องไปขวา
โบวิ่งมา
มึงจะไปไหน
เออใช่ใช่
ซ้ายซ้ายซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่า
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตาย
ได้อยู่
โบจับสัน
มาเลยเร็ว
มาแล้วสี่ลุมสอง
มันจะให้ มันจะให้คนน็อกคลานเร็วๆวะมันจะคลานได้ยังไงเร็ววะ
มี option ไหมของ option อ่ะ
เออ กูเองโคตรชอบเลย
ไม่เหลือ4-2 ได้
เวลาเรานอกเราไอ้เลือดไก่จะหมดใช่ไหมให้เราคานไป คานตูหลังอาเชียมก็นองหมด
เฮ้ยหนีดิ
นี่ไอ้ดีดิ
ซ้ายมาแล้ว
เฮ้ย นู่นหรือพนมหรือชงาย หรือชงายชมพู่เมน กระเบะ ไอ้โบมึงเอาดิ เออ
โชว์ได้4-4-1อ่ะโชว์ได้
หนึ่งสีไม่ถือว่าลุม หนึ่งสีไม่ถือว่ารุม
พี่โบได้หมดอ่ะเอาดิ
เออ พี่โบเอา
กูว่าแห้งอ่ะ
โบชโมก
กูว่าตายตอนวิ่งวงเนี่ย
โบมันไม่เห็น
มันนึกว่ามึง
มันไม่เห็น
เข้าไปแล้วมันนึกว่ามึงเข้าไปแล้ว
ยิงฟรีโบยิงฟรี
อย่ายิงอย่ายิง
เหี้ยเอ้ย
ตายไง
เออดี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 ตายวงดีดี
ไม่ได้คิวกูหรอก
<laughs> ไม่เด็กกูหรอก
แต่กูร้อง
เป็นเด็กกูเมื่อกี้เกือบตาย
ไม่มียาให้ร้องตามสู้
กูได้คิวหนึ่งอยู่นะ
อะไรมา MVP ที่
ไม่ได้หาอะไรเลยกูยิงใครไม่ได้เลย